วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการผสมดอทด่างให้ได้ไม้เทพค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพีทกับพี่เล็กค่ะกับ Little One Plant Nursery นะคะวันนี้ค่ะเราจะมา
ครับผม
ดู ความรู้จากพี่เล็กนะคะว่าทำยังไงผสมดอทยังไงดอทด่างนะให้ได้ไม้เทพนะคะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงเทคนิคการผสมดอทด่างพี่ขอแทรก2คำถามสั้นๆจากที่เพื่อนๆทางบ้านใครสักคนถามมาคือพีทปาดมาแต่คำถามไม่ได้
ครับ
capture คนถามมานะ
โอ้ครับ
ก็ถามมาว่าดอทเนี่ยทำยังไงให้ดอกติดเมล็ดออกดอกเยอะแต่ไม่ติดเม็ดเลยเพราะอะไรคะ
เหตุผลนั้นน่ะมันน่าจะล่มนะครับ
คือไม้อยู่ร่มเกินไป
ใช่แสงไม่พอส่วนใหญ่แสงไม่พอเนี่ยตัวผู้พอตัวผู้มันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะถูกไหมเวลามันไม่ร้อนพอตัวผู้มันก็ไม่สุกพอตัวผู้ไม่สุกสมมติชนิดที่มันสามารถจะ
แค่นี้เหรอ
self ตัวเองได้โดยการติดเมล็ดเองพอดอกตัวผู้ไม่มีอ่ะ
มันก็ไม่ติด
ใช่มันก็ไม่ติดดอกตัวผู้ไม่มีเพราะอะไรเพราะว่ามันร่มเกินไป
ไม่ใช่ว่าไม่มีมีแต่ไม่ work สรุปก็คือแก้ปัญหาด้วยการขยับเข้าหาแสงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วลองดูว่า
มี อือฮึ อืออือฮึ
feedback จะเป็นยังไงนะคะคำถามต่อไปต้นมะพร้าวทะเลทรายที่บ้านติดดอกเยอะมากแต่ทำไมดอกน้องถึงเหี่ยวหมดคะ
น้องเลยเหรอครับ
มีวิธีแก้ไขยังไงคะ
น้องยางเหม็นแน่ๆเลย <laughs> อันนั้นก็อยู่ที่อันดับแรกก็คือแสงแหละแสงอะเป็นปัจจัยใหญ่แล้วก็เรื่องน้ำด้วย
แบบประมาณว่ายังไงคือเขาก็ไม่ได้สาธยายมาในรายละเอียดนะ
ใช่ไม่เห็นลูก
มีดอกและเหี่ยวมีดอกและเหี่ยวอย่างนี้เหรอ
ไม่เห็นลูกใช่
ไม่ได้เม็ดก็โจทย์เดียวกันคือไม่ได้เม็ด
ถ้าพวกไม้เทพอ่ะพวกจิปโซพวกลับลานี่อะไรที่มันเป็นแบบไม้ระดับมีคลาสหน่อยเนี่ย
อือหือ
ถ้ามันดอกไม่ติดเนี่ยมันยังพอฟังได้แต่ถ้าเป็นโฟจิด้าหรือเป็นอะไรที่มันดีดแล้วไปเก็บเม็ดเก็บต้นมันมาปลูกมันไม่น่าจะดอก มันหลุดเหี่ยวง่ายๆใช่ใช่
เหี่ยว ฝ่อไปง่ายๆ ก็คือดูปัจจัยแรกก่อนว่าแสงถึงไหม
ใช่ ใช่แสง
อ่ะมีปัจจัยเรื่องน้ำเกี่ยวไหมคุณ
อะเป็น หลักใหญ่เรื่องน้ำก็เกี่ยว
เช่น
ถ้าแสงเยอะน้ำเยอะดีกว่าดีกว่าแสงน้อยแล้วน้ำน้อยนั่นน่ะดอกดีเลย
อ่ะ คำว่าน้ำเยอะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆไม่ใช่น้ำเยอะรดเช้าเย็นรดเช้าเย็นไม่ใช่นะเดี๋ยวไม้เน่า
แสงเยอะน้ำเยอะหมายถึงถ้าเกิดเราขยับไปใกล้แดดมากไม่ใช่แดด100%นะเอาสัก80%ดอสจะชอบประมาณแดด80%แต่ถ้าจะเลี้ยง100%ก็ได้แต่ทีนี้มันก็จะโดนฝนด้วยฝนน่ะมันเป็นปัญหาทำให้เน่าใช่
อืม อืม ทำให้เน่า อืม
ทีนี้พอแดดเยอะอย่างนั้น80%เป็นแดดน้ำเราก็ต้องให้เป็นวันเว้นวันเลยเพราะว่ากระถางเล็กๆเนี่ยมันจะเบามากเลย2 วัน 3 วันเนี่ยมันจะเบาแล้วก็ลด
ค่ะแต่จริงๆแล้วสรุปแล้วนะอย่ามาเอาคำพูดที่ว่าวันเว้นวัน3วันหนอาทิตย์ละ 2หนไม่เอา
อืมไม่วันเว้นวันเยอะไปใช่
ให้ดูน้ำหนักของเครื่องปลูกว่ามันเบาแล้วหรือยังยก
หยิบดูอ่ะ
หยิบดูแล้วก็กะกะเอา
คงไม่มี บ้านคนคงไม่มี100ต้นหรอก
เช็คเอา
เช็คดู3 ต้น5 ต้นก็หยิบดูมันเบาหยองไหมเบาหยองก็
อืม
ลดเลยลดแบบน้ำ
อือหือ
ทะลุก้นอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ใช่
โอเคหวังว่าจะตอบคำถามที่ข้องใจอยู่ให้หายข้องใจได้
ข้องใจก็ลองดูใหม่ขยับไปแสงเยอะ
อา สำหรับวันนี้จะเข้าเรื่องกันแล้วไปตั้งกี่นาทีแล้วยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยเทคนิคการผสมอย่างแรกที่จะถามเลยเรื่องจังหวะการวางไม้ก่อนได้ไหมให้แบบเหมาะสม
ๆอ่ะ ก็นี่ไงแสงแบบเนี้ย
แสงแบบนี้คือแสงแบบไหน
แสงแบบนี้ก็คือ
ฝ้าแสงแบบฝ้ากำลังขึ้นเลยเนี่ย
อ่า
อืม
ร้อนนะข้างในหลังคาเราใช้หลังคาพลาสติกใสครับ
ใช่ใช่ อือฮึ
เราไม่ได้ใส่ปิ้งนะประมาณ 80% คือเราไม่ได้ใช้สแลนรอง
อือฮึ อือฮึ
แค่นั้นก็อยู่ได้แต่ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยสู้พวกที่เขา
ไปอยู่แดดร้อยเหรอ
อยู่บนหลังคาไม่แล้วก็หลังคาใสไม่ได้นะใช่อันนั้นรับลานี่สวยเลย
สอา อันนี้
ดอทหลายตัวสวย
คือจริงๆเราต้องแยกระหว่างทำปั้นไม้ให้สวยกับปั้นไม้เพื่อเราผสมเนาะทีเนี้ยการปั้นไม้ให้สวยอย่างเมื่อกี้ที่พี่เล็กบอกคือเอาไปไว้แดด100%เนี่ยดอกมันก็จะสั้น
ใช่ใช่ ไม่ 100%
อ๋อขอโทษแดดที่แบบหลังคาใสไม่ใช่หลังคาแบบเนี้ยหลังคาใสปิ๊งอะมันก็จะได้แดดเยอะไม้ก็จะสั้นกระชับฟอร์มก็จะ
อืม
compact
ได้สวย
แต่ข้อเสียก็คือ คนเราอะจะไม่ไหว
คุณจะขึ้นไปยืนผสมเกสรนั้นได้หรือเปล่า
เออ ใช่คนเราอะจะไม่ไหวกับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น
ตรงนั้น
Lavlani หรือตัวอื่นอะดอกมันก็จะสั้นลง
ใช่เล็กแล้วก็งอค่อนข้างจะงอลงด้วย
ใช่และ
ติดอยู่ที่คอเลยมันทุกอย่างจะสั้นลงไปหมด
อะฮะ
ซึ่งดอกเล็กเม็ดน้อยผสมยากเก็บเม็ดยาก
ใช่
ใน
มันก็จึงไม่เป็นทางเลือกของเราถูกเปล่าเราก็เลยขยับมาแค่นี้พอคือฟอร์มอาจจะไม่ได้
ใช่
perfect นักแต่ว่าการทำงานของเราอะสะดวกสบายมากขึ้นคือไม่ร้อนจนแบบไม่มีอารมณ์จะทำนะเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ ใช่
location ก็หาให้ตัวเองแล้วกันต่อไปเรื่องของการเลือกพ่อเลือกแม่แล้ว
เลือกพ่อเลือกแม่เหรอเริ่มต้นเราก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเราเคยได้คุณสุทธิชัยอีกแล้วหนึ่งสุทธิชัยเป็น
อะฮะ
ผู้เสาะแสวงหาไม้ด่างเขาก็หาตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรับรหัสผสมกับโฟติด้าใบยาวได้ด่างมาต้นหนึ่งผมก็เอาต้นนั้นมาทำอ๋อตอนประมาณปีที่น้ำท่วมอ่ะ 54ใช่ใช่
อือฮึ 54
ผมก็เอานั้นมาเริ่มจากตรงนั้นก็ผสม เราก็เก็บลูกคัดลูกที่หน้าตาดีด่างสวยใบสวยอยากดีแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆโดยการผสมข้ามไปข้ามมาเอารับรหัสใส่ตอนนั้นเรามีแต่รับรหัสไปรับไอฮอลวูดดีไอเนี่ยมันยังเป็นของไกลตัวอยู่มันยังน้อยใน
แพงตอนนั้นยังแพง
แพงมากแล้วในตลาดก็ไม่ค่อยจะมีของด้วย
อือฮึ
มีมาก็เป็นโคนที่ใบไม่หยักมากนักแต่เราก็ได้แบบนั้นมาที่ไม่ค่อยจะหยัก
อือฮึ อือฮึ
เราก็เอานั้นมาผสมผสมแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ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 ก็กลายเป็น รับรหัสไฮบริดมันก็อยู่ในตลาดเต็มไปหมดเลยเราก็มีแม่ตัวหนึ่งที่เราคัดมาแล้วมันก็ขาวขึ้นมาเรื่อยๆขาวขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เจอ ด่างขาวพูดง่ายๆเทคนิคก็คือ
ว่า
ก็นั่นแหละเราก็เอาไม้ที่เรามีอยู่ด่าง ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นัก
อือฮึ
สายพันธุ์ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเราก็เอามาผสมกันเพื่อที่จะให้มันออกมา
ขอตัวอย่างได้ไหมเอาแบบคือเราไม่มีต้นนั้นหรอกนะแต่เอาแบบใกล้เคียงว่าสมัยนั้นเมื่อได้ต้นแรกมาเริ่มจากด่างประมาณไหนเท่าที่เราเห็นอยู่
เราก็เลือกที่มันสวยที่สุดแหละมันก็สว่างสว่างสว่างก็ตอนนั้นแหละสว่างที่สุดก็ประมาณนี้แล้วนะ
ตอนนั้น ตอนนั้น ประมาณนี้แล้วแต่ด่างขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะมาสว่างกว่านี้ไม่ เป็นไปไม่ได้หรอกแล้วเราก็หามันก็มีไม้หลุดมาก็คือโคนขาว โทนขาวก็คือใบ ด่างออกมาเป็นสีขาว
คิดว่านะคนอยากรู้มากกว่าว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันมายังไง
ก็มาจากตรงนั้นไงก็ที่บอกอ่ะ
สรุ ปก็คือว่ามีอะไรก็ผสมมันเข้าไปอย่างนี้เหรอแรกๆเพราะว่าเราไม่มีไม้ไม่เยอะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ใช่ใช่เริ่มต้นก็คือต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยอันนี้คือขาวเนี่ย
เออเดี๋ยวนะขอย้อนนะ สรุปว่ามีอะไรก็ใส่มันเข้าไปแล้วก็เลือกจากลูกเลือกคัดลูกดีๆดีๆดีๆออกมาที่
ใช่ใช่ใช่
ลูกดีของคุณอ่ะคืออะไร
โชคดีของผมก็คือด่างสว่าง
อ่า
ใบหยักไหมหน้าตาออกมาเป็นทางไหนมากแล้วทีเนี้ยพอเราได้เราคัดจากด่างก่อนอันดับแรก
ขอถามก่อน แม่เนี่ยคุณจะต้องเลือกด่างแบบดีแบบ เราเคยมีเทปหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับเรื่องด่างดีเลย์ไม่ดีเลย์อย่างเงี้ย
ใช่
การที่คุณคัดแม่
ก็ต้องด่างไม่ดีเลยต้องด่างเสมอต้นเสมอปลายเลยด่างแบบใบล่างต้องคมด้วยแล้ว
คุณคัด สรุปว่าแม่ที่จะเลือกลูกที่จะเลือกขึ้นมาเป็นแม่ตั้งแม่เนี่ย
อืมอือฮึ
คือลูกที่ ด่างเสถียรตั้งแต่ใบล่างดันใบบน
ใช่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 เลย
ด่างจะต้องไม่จมด่างจะต้องเป็นด่างสว่างสว่าง
อ่า ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะทีเนี้ยตอนก่อนที่คุณจะได้ลูกมาคุณได้แม่ละเกะละกะอะไรมามีเท่าไหร่ก็ต้องทำอย่างนั้นอ่ะคุณตั้งใจผสม
เราก็คัดไว้ในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องขายกินใช่ไหมขายรับประทานไปเรื่อยๆไม่งั้นเอาปากต้องมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราก็ต้องขายไปบ้างแบ่งขายบางทีต้องตัดใจเอาตัวสวยขายไปด้วยก็มี
อ่ะแต่คำถามของพี่ก็คือว่าคุณตั้งใจผสม
อือฮึ
หรือมันติดเม็ดเองแล้วเลือกจากเม็ดลูกมา
ตอนแรกตั้งใจผสมในระยะแรก
อือฮึ
เราก็พยายามจะ เอาสายอื่นใส่เข้าไปอย่างสมมุติเรามีฮอร์วูดเขียวเรามีแม่ด่างต้นหนึ่งด่างสวยเลยแต่มันเป็นไฮบริดสมมุติมันเป็นลาบรหัสไฮบริดบิดมากับ
อือฮึ อือฮึ ด่างไหม
ด่างสิ
อืม
ด่างสวยเลยเราก็อยากจะได้ฮอร์วูดบ้างเราก็หาฮอร์วูดที่หยักสวยๆใบสวยๆเป็นไม้เขียวเราก็เอาตัวผู้มันใส่เข้าไปก่อนที่ตัวผู้ของลาบรหัสไฮบริดด่างต้นนั้นจะออกตัวผู้มา
อือฮึอือฮึอือฮึ
พอมันออกตัวผู้มาปุ๊บมันก็จะผสมกันเองในดอกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสมบูรณ์เพศเพราะฉะนั้นในระหว่างที่มันยังตัวผู้ไม่ออกเราเห็นว่ามันเป็นตัวเมียปุ๊บเราก็เอาตัวผู้ของฮอร์วูดที่หยักสวยๆป้ายเข้าไปมันก็จะเริ่มลูกมันออกมาเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีความเป็นฮอร์วูดโผล่มาละมันมีหยักขึ้นมาละแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเลยอ่ะเอาฮอร์วูดใส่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 เข้าไปอีกสัก20ครั้งมันก็จะไม่เป็นฮอร์วูด
อือฮึ ใส่เข้าไป
100% มันก็จะมีหนามอยู่นิดๆเหมือนกับที่เราเอา
อ่า มันก็ยังดูเป็นลูกผสมอยู่
รับลานี่ตัวผู้ใส่เข้าไปเหมือนกันรับลานี่เขียวตัวผู้ใส่เข้าไปในลูกผสมนั้นมันก็จะออกมาเป็นลูกครึ่งของรับลานี่ด่างแต่ทีเนี้ยรับลานี่เนี่ย
อืม อือฮึ
ยีนมันแข็งมากความเขียวของมันอะเข้มๆ blue ของมันเนี่ยมันจะทำให้สีด่างของมันอะ drop ทีนี้ลูกครึ่งของมันในรอบแรกปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นดูเป็นรับลานี่เลยนะดอกมันก็หดลงไป
อืม อืมอืม
ที่คอใบก็ฟ้าขึ้นหัวมันเป็นรับลานี่มาเลยแหละแต่ทีเนี้ยสีด่างมัน
อืม
drop มาก
นี่ก็ยังนี่ดอกเรียกว่าดอกไม้นี่คือเจนที่ 3แล้ว
อันนี้ไม่ drop นะอันนี้มีปัญหาเรื่องฝนตกเยอะไปหน่อยเราก็เลยเอามาหลบพอมาหลบปุ๊บเราไม่ได้รดน้ำเลยช่วงนี้
ยืดยืด อ่ะสรุปว่าเมื่อกี้คุณพูดถึงว่า
ก็เข้าไปลึกแล้วเนี่ย
ลาฟ ลาฟอ่ะมันแข็งพอออกมาแล้วปุ๊บมันจะทำให้สีสว่างที่เราเลือกเนี่ยมัน drop เพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราเอา dwarf เข้าอ่ะด้วยความที่ dwarf มันแยกเพศใช่ปะลูกออกมาส่วนใหญ่มันจะติดเม็ดยากมากจนถึงขั้นเป็นหมันไหม
มันก็ลูกแรกบางส่วนใหญ่จะหมันแต่มีไม่หมันแต่ไอความไม่หมันของมันนะมันคือพอมันเป็นลูกผสมรับลานี่ปุ๊บนิสัยของทุกต้นจะเหมือนกันหมดเลยถ้าเป็นลูกผสมมันแยกเพศเลย
อืม
ใช่ตัวเมียเนี่ยถ้ามันเป็นตัวเมียในลูกผสมด่างเนี่ยเป็นรับลานี่ด่างนิดๆเนี่ย รับลานี่ไฮบริดด่างนิดๆเนี่ยมันก็ตัวเมียมันจะไม่มีประโยชน์ละมันก็จะแทบจะไม่ค่อยจะติดผสมยังไงก็ไม่ติดนานๆจะโผล่มาสักเม็ดนึงอะไรเงี้ยเป็นไปได้ใช่แต่ถ้าตัวผู้ของมันใช้ได้ไปได้อยู่
อย่างอันนี้ใช่ไหม อืม อ่าไปข้ามกับตัวอื่นที่เป็นด่าง
ใช่แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าตัวผู้มันให้เกสร ตัวผู้คุณก็ลองคิดดูมันไม่ได้มีดอกมันไม่ได้ลายที่ดอกกระเปาะของเมล็ดมันไม่ได้มีลายมันเป็นผงของตัวผู้ที่มันเป็นด่างเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกน้อยมากมันมีสิทธิ์
อะสรุปว่าอันนี้คือตัวอย่างเมื่อกี้คือเข้ากับลาบลานี่แล้วนะทีนี้เนี่ยพี่กำลังถามพี่เล็กว่าถ้าเป็นเราเราอาจจะเข้ากับตัวอื่นใช่ไหมว่าเฮ้ย ไม้ด่างเนี่ยมันด่างสวยอยู่แล้วทำไมไม่เข้ากับด่างสวยๆด้วยกัน ทำไมถึงเข้ากับลาบลานี่
ก็ด่างสวยๆด้วยกันก็เก็บเม็ดเอาเลยก็ได้ไม่เห็นจะต้องผสมมันสมบูรณ์เพศนะ จะผสมมันทำไมก็ปล่อยมันติดเม็ดไปมันสวยแล้ว
ก็แบบว่าสมมติว่า
อันนี้ เราไม่ได้ผสมอันนี้อยู่มาวันหนึ่งเราก็
เราก็ได้มันมา
ได้มันมาในสวนเรามันคือฮอบูดแท้ด่าง
อ่าฮะแล้วทำไมแบบว่าพี่ก็เข้าใจคุณนะว่าแบบเอออันเนี้ยแต่สมมติถ้าเป็นพีทนะพี่ก็เอ้ยก็เอาเข้ากับอย่างนี้เผื่อจะแบบ
สวนเอง ก็มันก็สวยแล้วไง
อ่า เหรอ
จะไปใส่กับอะไรทำไมอะก็ปล่อยมัน
เออแล้วทำไมถึงต้องเข้ากับลาฟลานี่
พอเข้ากับรับแล้วนี่ปุ๊บมันก็ออกมาปิ้งอย่างนี้
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกอันหรอกถูกปะล่ะ
ว่ามันก็เขียวมันก็เผือกไงมันก็ไม่ได้แบบหนึ่งดอกเนี่ยไม่ได้แบบว่าทั้งดอกเลยประมาณ50 เม็ดที่มีอยู่ มันจะกลายเป็นด่างแบบสวยๆนี้ทุกต้นไม่มีมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
มันก็ด่างข้างนึงก็มีด่างใบเดียวก็มีด่างเป็นเผือกซะส่วนใหญ่ก็มีแล้วก็มีเขียวไปเลย
อืม อืม อืม
แต่อยู่ดีๆก็มีด่างปิ้งๆอย่างเงี้ยมาต้นสองต้นแค่นั้นก็ฟุกแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยอย่างต้นเนี้ยจริงๆแล้วหน้าตาเนี่ยมันออกไปทางต้นนี้มากกว่าถูกปะ
ไม่นะ
เอา
คุณดูหัวมัน
ไหนขอดูหัวหน่อยสิคุณช่วยนิ่งๆหน่อยอ่า
คุณดูโขดมัน เห็นไหมว่ามันเป็นรับลานี่เลย
อ๋อจุดจุดจุดมันเหมือนลาฟลานี่แล้วอย่างเงี้ยการที่คุณเอาลาฟลานี่เข้าใช่ป่ะ
มันเรียวแล้วปอก
มันจะหมันไหม
คือเนี้ย เราไม่ได้ ไอหมันนี่เราตอบไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะหมันแต่มันอาจจะไม่หมันก็ได้นะ เราก็รอลุ้นดูตอนโตว่าดอกมันจะเป็นยังไง
อืม
เราก็ไม่สามารถจะต้องเอาไปจำหน่ายได้เพราะมันไม่ได้มาได้มาง่ายๆ
อืมอืม
มันไม่ใช่แบบนี้ไอ้แบบนี้คุณก็ไม่ต้องทำอะไรมันเช้ามาคุณก็รูดเม็ดเก็บใส่กระป๋องแล้วก็ไปเพาะแค่นี้เองไอฮอบูดด่างคุณก็รูดเม็ดเก็บใส่กระป๋องก็ไปเพาะเพราะมันพีคแล้วมันสูตรของมันแล้ว
อืมอืมอืม
มันเป็นฮอบูดด่างคุณจะไปเอาอะไรใส่กับมันอ่ะมันก็ไม่ต้องใส่ถูกไหม
ก็ใส่กับลาฟลานี่ไง
ก็ใช่ถ้าจะวันหนึ่งอยากจะใส่รับแล้วนี่แต่ก็ไม่ต้องใส่แต่สีมันไม่ได้เด้งแป้นแบบนี้ใช่
อ่าอันนี้เด้งกว่า เข้าใจแล้วคือถ้าเทียบกันระหว่างสองต้นบนกับต้นล่าง
ใช่อันนี้มันยังออกทูโทนอยู่เลย
ต้นบนกับต้นล่าง ใช่อันนี้ก็ยังแบบ เด้งไม่เท่ากับ
ใช่
เด้งนี้เพราะฉะนั้นคุณก็จะเลือกอันนี้
ใช่ ใช่
คู่กับลาฟลานี่คำถามต่อไปแล้วแบบความที่บีดไปอ่ะแล้วเราว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูกอ่ะหมันได้ลูกน้อยด้วยได้ลูกหมันด้วยเนี่ย
น้อยมากเพราะ หมันเนี่ย
ทำไมคุณยังทำแบบมีแรงใจหรือว่า
มันก็เป็นไปได้ที่มันจะติดเม็ด มันมี
อืม
10 ดอกในรอบต้นมันเนี่ยคุณผสมไปทุกวันทุกวันคุณก็ทนมันหน่อยคุณก็เอาผสมเข้าไป ออกนะเม็ดหนึ่งเนี่ยโผล่มาให้เห็นนะ
อืมอืมอืม
2 เม็ดเนี้ยโผล่มานะ
อืมอืม
ต่อ 10 ดอกนะ
ทำเข้าไปอย่าได้ท้อ
เออแต่บางทีก็ไม่ทำขี้เกียจ
แล้ว แล้วสรุปว่าที่เราพูดกันมาเนี่ยมันมีเทคนิคพิเศษอะไรไหมนอกจากความขยันใส่มันเข้าไปทำมันเข้าไป
เทคนิคพิเศษไม่มีอะไรหรอกมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรถ้าคุณมีไม้สวยๆคุณก็ลองดู
งั้นปั้นไม้จากจริงๆเราก็ปั้นไม้จากไม่มีอะไรจนมาถึงตรงนี้เทคนิคเท่าที่ฟังเขามาก็คือว่าเทคนิคคือทำให้เยอะแล้วก็ผสมบ้างอาจจะไม่ได้ครบทุกดอกใช่ป่ะแต่เราก็คัดลูก
ใช่ ไม่หรอกถ้ามี 3ต้น 5ต้นนะผสมทุกดอกนะ
ตอนนั้น
ใช่แต่พอมันมีเยอะมากมันก็ต้องเล็งเอาว่าจะควรจะต้องผสมต้นไหนนั่นเองแล้วก็แยกมันออกมา
แต่ ไม่ไหว อือฮึอือฮึอือฮึ เทคนิคง่ายๆคือคัดสรรจากลูกคัดลูกดีมาทำต่อคัดลูกดีมาทำต่อ
ใช่ ใช่ ด่างสว่างขึ้นด่างนิ่งไหมเสถียรไหมใบล่างยังด่างอยู่ไหมไม่ใช่ด่างแต่ยอดแล้วก็ข้างล่างให้สวยโคตรเลยฮอวูดด่างเหลืองลายดีมากเลยแต่ใบล่างเขียวหมดแล้วเนี่ยด่างดีเลยใช้ไม่ได้
อืม ก็ไม่เอา ใครที่อยากจะรู้เทคนิคการอ่านไม้การอ่านดอทด่างนะคะก็เข้าไปดูในคลิปวิดีโอของเราได้เรามีทำไว้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะเหมือนจะไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรเลยคุณ
<laughs> ก็แค่นั้นแหละบอกวิธีการว่าเออถ้ามีด่างสวยๆก็ลองเอารับลานี่หรือเอาจิปโซหรือเอาอะไรก็ได้
งั้นทำไมไม่ใส่จิ๊บโซทำไมต้องไปเลือกรับลานี่
จิปโซเนี่ยคุณ
จิ๊บโซก็ไม้แพงเห็นป่ะ
จิปโซเนี่ยคุณเอาให้มันออกดอกก็เก่งแล้วนะ เวลามันมีดอกอะ เวลามันมีดอกเนี่ยมันก็คือจิปโซเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันเป็นไม้สมบูรณ์เพศ
อืม
คือเรามีจิปโซออกดอกอะเราจะไม่ไปยุ่งกับมันเลยเพราะว่าจะให้มัน save ตัวเองแล้วเราก็เก็บเม็ดอย่างเดียว
อ๋อเพราะแท้เทพกว่าอย่างนี้เหรอเพราะแท้หายากกว่า
ใช่ ลูกผสมจิปโซ
มัน
ราคาสู้ไม้แท้ไม่ได้
อืม
ถ้าจะเป็นไฮบริดหรือว่าผสมเป็นจิปโซไฮบริดด่างผมว่าก็สู้จิปโซไม่ได้อยู่ดี
ถ้าคุณทำจิ๊บโซด่างได้อะ
ถ้าจิปโซด่างเลยอ่ะโอเค
แท้ด้วยด่างด้วยอะ
อย่างอันนั้นต้องไปรอลุ้นลูกไม้
อ่า
ลุ้นให้มันรอดก่อนดีกว่าจิปโซ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๊บโซต้องไม่ขายเม็ดเผื่อลุ้นว่าเพาะออกมาจะมีด่าง
เออถ้าด่างมาเองก็คือด่าง100%ก็เหมือนไอ้คอวูดต้นนี้ก็คือแบบ
อืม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  อืม
100% สมมุติวันหนึ่งข้างหน้ามีลาบลานี่โผล่มาต้นหนึ่งเป็นลาบลานี่100%แล้วด่าง
อือฮึ
เราก็จะไม่ต้องมาเบิ้ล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 เพื่อที่จะหาความงามของมันมันก็ไม่ต้องมันก็โผล่มาแล้วอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึที่สรุปง่ายๆนะคะเทคนิคของพี่เล็กนะคะก็คือ 1 เลือกต้นที่ด่างเสถียร
อ่าฮะ
ด่างสว่าง
สีดี
สีดีแล้วก็คัด
จะขาวหรือจะเหลืองก็ได้สีดีๆคมๆด่างคมๆกระจายกระจายหน่อย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ แล้วความด่างขาวที่เราได้เนี่ยจะบอกเลยว่ามันไม่ได้จากการบลีดมันได้จากการ
มันมาเองมันมาเอง
บลีดป่ะ มันมาเอง แล้วเป็นการคัดเลือกสายพันธุ์จากลูกที่เรามีเราก็คัด
เลือกมาใช่
ทำไมไม้ถึงดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเริ่มมีต้นแรกเนี่ยตอนปี54ตอนน้ำท่วมปีนี้ปี65 11ปีมาแล้วถูกป่ะเราถึงมีต้นไซส์ใหญ่เพราะว่าเขาทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วดอสเนี่ยเป็นไม้ที่แบบโตง่ายโตเร็วเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ ลูกที่เราเลือกอ่ะมันก็อยู่ที่การคัดสรรมากกว่าเพราะฉะนั้นก็คือคัดเลือกลูกดีๆขึ้นมาทำคัดลูกดีๆขึ้นมาทำนะคะเทคนิคพี่เล็กที่เพิ่มเติมก็คือเขาเลือกที่จะใส่
อือฮึ
ฮอลวูดไอเอ้ยลาฟลานี่เข้าไปใช่ไหมเพื่ออยากจะ
อืม ก็อยากจะรู้ว่า คือฟอร์มรับร้านนี่มันสวยอยู่แล้วมันมีลูกมีบริวารที่เป็นกลุ่มกอ
ทำไมไม่ใส่กีแก๊สคำตอบง่ายมากเพราะ
ไม่เคยมีดอกเลยที่นี่
เราทำดอกที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวรอไปย้ายไปแปลงใหม่นะอาจจะดีขึ้นเพราะที่นี่ชื้นมากนะ
ใช่ ชื้นมาก
ก็ทำให้กีแก๊สของเราเนี่ยไม่มีดอกใช่ป่ะแต่ถ้ามันมีดอกจริงคุณจะใส่เหรอพี่ว่าไม่ไหวอ่ะ คุณจะรอหวังว่าจะเป็นกีแก๊สด่างเหรอ
ก็เห็นมีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำอยู่นะเป็นทำเป็นไฮบริดอะมีอยู่แต่แบบว่าไฮบริดอะถ้าไฮบริดออกมาแล้วทุเรศกว่าของ กว่าตัวแท้ ก็ไม่ต้องไม่ทำดีกว่าจริง
ก็อย่าไปทำ อือฮึอือฮึ
ก็ให้มันเป็นกีแก๊สอยู่อย่างนั้นนะดีกว่า
อือฮึ
แต่ถ้ามันมีอะไรที่ออกมาพิสดารกว่านั้นได้โดยที่เอากีแก๊สไปเป็นไฮบริดแล้วสวยอ่ะ ก็น่าทำนะแต่ไม่ใช่ออกมาแล้วยาวบืดแล้วแบบน่าเกลียดไม่เกลียดมันก็ไม่โอเคนะผมว่า
อืม
เท่านั้นแหละ
คุณอยากจะบอกอะไรอีกไหมก่อนจะจบดูว่าเทปนี้จะไม่ค่อยมีสาระคุณช่วยเพิ่มสาระให้เทปนี้หน่อย
สาระเยอะนะล้นเลยนะเนี่ยล้นเลยนะเนี่ย
เยอะเหรอ ลดเลยเหรอเหมือนจะบอกว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก
ใช่ เออก็ผสมนะ
อ่า
บ้างแต่ไม่ได้แบบว่าเน้นๆอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเราไม้เราสวยแล้วเออ
นี่ก็ก่อนจะมาตรงนี้ไงขี้โม้ก่อนจะมาถึงตรงนี้มันก็ต้องมีไม้แบบกะโหลกกะลา
ก็ตอนก่อนนั้นก่อนหน้านั้นสมัยทำใหม่ๆก็ขมักเขม้นน่าดูนะเอาเป็นเอาตายพอสมควรเลยนะแต่พอมีแบบที่มันสมบูรณ์แล้วก็รอเก็บเม็ดมันอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรมัน
เพราะฉะนั้นซื้อเถอะง่ายดี
ใช่เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะ
ใช่
มีคนเอาไปทำกันเยอะแยะซื้อเราไป
ใช่ ใช่ เขาย่นเวลามา10 ปีให้แล้วเนาะ
ใช่ซื้อเราไปแล้วก็ไปทำแม่กันก็เห็นออกมาด่างขาวกันเยอะแยะนะ
อืม
สวยๆเยอะ
ใช่
คนเก่งๆก็เยอะไม่ใช่เราคนเดียวหรอกเพียงแต่เราทำก่อนเท่านั้นเอง
ใช่แก่กว่าแก่แล้วก็งี้เนาะ
เออแค่นั้นแหละ
ผ่านสนามมาเยอะค่ะ
คนเก่งๆเยอะแยะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะได้ไอเดียเทคนิคการผสมดอทด่างให้ได้ขั้นเทพ ได้ไหมเทคนิค
ใช่พอได้นะ
พอได้คิดว่าจะได้ไอเดียแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ